ห้าสี่สามสอง action
เป็นไรมากไหมครับ
ก้มก้ม เออ
บอกว่ามันไม่ได้บอกมันเอาไปทำไม
เออขอขอโทษอีกครั้ง เออเอออ่ะ
มาโพไซแล้วไปไหนต่อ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 ทีเนี้ยเวลานักท่องเที่ยวเขารู้ว่าผมเป็นนักท่องเที่ยว มันหยุดห้าวัน ให้
พร้อมนะครับ action ครับ
ไม่ ไม่ไม่ได้วางตัวคุณหนึ่ง แล้วผมถามคุณหนึ่งครั้งแรกคุณหนึ่งบอกว่าโอ้ช่วงนี้เลือกตั้งสวอาจารย์ ผมงานยุ่งมาก ผมผมคงร้องไม่ได้เพราะว่าไม่ได้แนว ไม่ใช่แนว
เอวะ เอวะสิมหามุนีนาปนมัสการอปัฏฐา
หยัง หลักฐานจริงๆนี่คือหยัง ใบสิม ใบสิมเนาะ อยู่อยู่ฟังทั้งบ้าน บ้านส่ง ทั้งบ้านแถวหน้า หน้า
เมื่อเช้านี้ เมื่อเช้านี่คือหนึ่งบดินทร์เป็นคนขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้นี่คือ มนพัด สามพันโบก เล่นจริงแสดงจริง เออไม่มี stand-in
สามสองหนึ่ง action
โทรศัพท์ตกแล้วครับ อ่าก็ก็อ่าขอโทษด้วย
ที่ผมผมลงไม่ทัน ผมต้องแพนลงใช่ไหมโอเค แพนทันไหม มันทันอยู่ฮะแต่เมื่อกี้มันไม่ทันผ่าน
เดินผ่านเลยนะครับ เดินผ่านเลยเดินเดินผ่านพระเอกนางเอกเลยครับ เออเดินผ่านพระเอกนางเอกไปเลยครับอ่าเดินผ่านไปเลย เออ
ได้ได้ได้
ฉลอง
ใจที่ลอยไป ลงนภา สุดขอบฟ้า
ปิดกล้องใช่ไหมปิดกล้องฉลองปิดกล้อง
ฉลองฉลอง
ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึง